สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอประจำวันที่ สาม กันยา หกสี่ นะคะ ในวันนี้นะ เราจะเรียนหัวข้อที่สองนะคะ ของการคูณพหุนาม ในหัวข้อที่สองนี้นะคะ ก็คือการคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามนะคะ ในการคูณเอกนามกับพหุนามนะคะ เราย้อนกลับไปดูที่หัวข้อ การลบพหุนามนะคะ ก่อนหน้านี้เราทราบแล้วว่าการ การที่เราจะหาการลบพหุนามนะคะ เรา เราจะหาพหุนามตรงข้าม ของพหุนามตัวลบเนี่ย เราจะต้องใช้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการแจกแจง ตัวอย่างเช่น ลบ x บวกสามนะคะ อย่างข้อนี้เราเห็นว่ามันเป็นลบแล้วก็ในวงเล็บ x บวกสามถูกไหม ทีนี้ เครื่องหมายลบนี้นะคะ ครูเคยบอกแล้วว่าถ้าเราเจอเครื่องหมายลบลักษณะแบบนี้ ความหมายของมันก็คือมันจะมีเลขหนึ่ง อยู่แต่เขาไม่นิยมเขียนใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในข้อนี้มันก็จะมีความหมายเดียวกันกับลบหนึ่งคูณ x บวกสามนั่นเอง พอเราเขียนใหม่นะคะ ให้อยู่ในรูปนี้แล้วเราจะเห็นว่าเลขหนึ่งของเราเนี่ย มันเป็น เอกนาม ถูกไหม อีกตัวหนึ่งนี่ ข้างหลังเนี่ย จะเป็น พหุนาม นะคะ เราจะเห็นว่าสองตัวนี้นะคะ มันเป็นการคูณกันระหว่างเอกนามกับพหุนาม ถูกไหมคะ ทีนี้เราจะใช้การแจกแจงเข้ามาช่วยในการคูณ โดยการที่เราคูณแจกแจงเข้าไป เวลาคูณนะคะ เราจะนำลบหนึ่งคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บ คูณทั้งสองตัวนะคะ สิ่งที่เราได้มาก็คือลบหนึ่งคูณกับตัวแรกก็คือคูณกับ x ถูกไหมคะ จากนั้นมันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม อ่ะ เครื่องหมายบวกอันนี้นะ มันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ เราก็เขียนบวกไว้ จากนั้น คู่ที่สองก็คือลบหนึ่งคูณกับ สามนะคะ ลบหนึ่งคูณ x มีค่าเป็น ลบ x จากนั้น บวกด้วยลบหนึ่งคูณสามนะคะ ลบคูณบวก เราจะมีค่าเป็น ลบนะคะ ก็จะได้ลบสาม ทีนี้เราเขียนใหม่จะได้ลบ x ลบสาม นี่คือคำตอบของ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าการที่เราจะหาผลคูณระหว่างเอกนามกับพหุนาม เราจะทำได้โดยการใช้สมบัตินะคะการแจกแจง ในการแจกแจงนะคะ พจน์ ออกจากนั้นใช้หลักการคูณเอกนามเพื่อหาผลคูณนั้น ก็คือ ตอนแรกมันเป็นการคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามถูกไหมทีนี้เราใช้สมบัติการแจกแจงพอแจกแจงเข้าไปเราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้น ออย่างข้อนี้มันเกิดขึ้นมาสองคู่ใช่ไหมคะแต่ละคู่มันเป็นการคูณกันระหว่างเอกนามกับเอกนามถูกไหม พอมันเป็นการคูณกันระหว่างเอกนามกับเอกนามเราก็สามารถคูณกันได้ปกติเลยพอคูณกันเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะได้คำตอบออกมานี่คือหลักการคูณกันระหว่างเอกนามกับพหุนามนะคะทีนี้เราลองดูตัวอย่างข้อถัดไป ตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจงหา ผลคูณ ในแต่ละข้อ ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ สี่เอ็กซ์ คูณกับ สามเอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ x ในข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันเป็น เอกนามคูณกับ พหุนามใช่ไหม ทีนี้เราก็ใช้สมบัติการแจกแจง เวลาเราใช้สมบัติการแจกแจงนะคะเราจะนำเอกนามคูณแจกเข้าไปในพหุนามทีละตัวนะคะ มีอยู่กี่ตัวเราก็แจกเข้าไปเท่านั้น ในข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่ามันมี เราแจกเข้าไปนะคู่แรกเราจะได้ สี่เอ็กซ์ คูณกับ สามเอ็กซ์ ยกกำลังสองใช่ไหมคะนี่คือคู่แรกจากนั้นเราจะเห็นเครื่องหมาย ลบใช่ไหมคะพอเห็นเครื่องหมายลบเราก็ใส่เครื่องหมาย ลบเข้าไป แล้วก็คูณกับคู่ที่สองก็คือ สี่เอ็กซ์ คูณกับ x นะคะจากนั้นเราจะเห็นว่ามันกลายเป็นการคูณกันระหว่างเอกนามกับเอกนามทั้งสองคู่เลยนะ เราก็คูณกันปกติทีนี้ เวลาคูณนะคะ ข้อนี้เห็นไหม สัมประสิทธิ์คูณกัน สี่คูณสามได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ จากนั้นนำตัวแปรมาคูณกัน x คูณ x ยกกำลังสอง ฐานเหมือนกันนะคะ คำตอบก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสาม เครื่องหมายลบก็เขียนไว้เหมือนเดิม ทีนี้คู่ข้างหลังนะคะ ก็ยังคูณเหมือนเดิมก็คือ สี่ คูณกับตัวที่อยู่หน้า x ที่เราไม่นิยมเขียนก็คือเลข หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราได้ สี่ ก็เขียน สี่ ไป ทีนี้นำตัวแปรมาคูณกัน x คูณ x นะคะ เราจะได้ x ยกกำลังสองนะคะ ทีนี้คำตอบในข้อนี้มันเป็น สิบสอง x ยกกำลังสาม ลบด้วย สี่ x ยกกำลังสอง เราจะเห็นว่า สอง พจน์นี้นะคะ มันไม่ใช่พจน์คล้าย แสดงว่าในข้อนี้เราก็จะสามารถตอบได้แล้วนั่นเอง คำตอบก็คือเท่านี้นะคะ ทีนี้ข้อที่สอง ลบ สาม x ยกกำลังสอง y คูณด้วย เจ็ด x ยกกำลังสอง ลบ สอง x ลบ แปด นะคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือการใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ คูณเข้าไป อ่ะ คูณนี่คือคู่ที่หนึ่ง นี่คือคู่ที่สอง และนี่ก็คือคู่ที่สามนะคะ คู่ที่หนึ่งก็คือ ลบ สาม x ยกกำลังสอง y คูณกับ เจ็ด x ยกกำลังสอง นี่คือคู่ที่หนึ่ง จากนั้นเราเจอเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ พอเจอเครื่องหมายลบเราก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป แล้วก็เขียนคู่ที่สองตามมา ก็คือ คือเท่าไหร่คะ ลบ สาม x ยกกำลังสอง y คูณกับ สอง x ถูกไหม และตัวสุดท้ายก็คือ เท่าไหร่ อ่ะ เราเห็นเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ ก็เขียนเครื่องหมายลบเหมือนเดิม แล้วก็เป็นลบ สาม x ยกกำลังสอง y โอ๊ย ไม่พอ คูณกับ แปด ครูห้อยไว้ข้างล่างนะ ทีนี้คู่ที่หนึ่งนะคะ เราก็คูณกันปกติ สัมประสิทธิ์คูณสัมประสิทธิ์ แล้วก็ตัวแปรคูณตัวแปร มีตัวแปรอยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่ไม่ต้องคูณ เราก็จับมาเขียนไว้ธรรมดา ลบสามคูณเจ็ด เราได้ลบ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ x x กำลังสองคูณ x ยกกำลังสองก็กลายเป็น x ยกกำลังสี่ตามด้วย y นะคะ จากนั้นตัวนี้ข้างหลังอ่าเราเห็นเครื่องหมายลบ เก็บลบไปก่อน ทีนี้สัมประสิทธิ์นะคะสองตัวนี้คือลบสามคูณสองเราก็จะได้เท่าไหร่ ลบหกใช่ไหมคะ ตามด้วย x x ยกกำลังอะไร x ยกกำลังสามใช่ไหมคะ แล้วก็ y นี่คือวงเล็บที่สองนะคะ ทีนี้วงเล็บสุดท้ายอ่ะเขียนลบไปก่อนเอาแล้วดูสัมประสิทธิ์คือลบสามคูณกับแปดใช่ไหมคะ ลบสามคูณกับแปดได้เท่าไหร่ ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ x ยกกำลังสอง y ทีนี้ในข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่าพอเราจะถอดวงเล็บส่วนข้างหลัง เราเห็นไหมว่ามันมีลบซ้อนกับลบใช่ไหมคะ ใช้หลักเหมือนเดิม ก็คือก่อนหน้านี้ครูเคยบอกว่าถ้าเราเจอเครื่องหมายลบนะคะ เราจะเปลี่ยนลบให้กลายเป็นบวก พอเปลี่ยนเป็นบวกปุ๊บจำนวนข้างหลังจะต้องเป็นจำนวนตรงข้าม จากลบหก x ยกกำลังสาม y นะคะ ก็จะกลายเป็นหก x ปิดสี ก็จะกลายเป็นหก x ยกกำลังสาม y ข้างหลังเหมือนกัน เห็นเครื่องหมายลบ เปลี่ยนลบให้กลายเป็นบวก จากนั้นจำนวนข้างหลังนะคะ ก็จะกลายเป็นจำนวนตรงข้ามก็คือ ยี่สิบสี่ x ยกกำลังสอง y นั่นเอง ทั้งสามพจน์นี้นะคะ ไม่เป็นพจน์คล้าย นั่นหมายความว่าเราสามารถตอบได้แล้วนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับการคูณเอกนามกับพหุนามนะคะ ครูทำให้ดูแค่ สองสาม ตัวอย่างนี้ก็พอ ทีนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ครูจะให้ วันนี้ได้แบบฝึกหัดเยอะหน่อยนะ วันนี้เป็น homework ครั้งที่สี่ อันนี้ประจำวันที่ สาม กันยาหกสี่นะคะ โจทย์เขาบอกว่า จงหาผลคูณ ในแต่ละข้อ ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ลบสาม คูณด้วย สี่เอ็กซ์ ลบเก้า ข้อสอง เจ็ดเอ็กซ์ x บวกสอง ข้อที่สาม ลบหกเอ คูณ สองเอ ยกกำลังสอง ลบ เก้าเอ นะคะ ข้อที่สี่ ลบห้าส่วนสอง คูณ แปดเอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบสี่เอ็กซ์ ลบสิบสอง ข้อที่ห้า y ยกกำลังสอง สองเอ็กซ์ y ลบ สี่เอ็กซ์ ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก x ยกกำลังสอง คูณลบ x ยกกำลังสอง ลบ y ยกกำลังสอง บวก สองแซด ยกกำลังสอง นะคะ การบ้านมีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ส่งก่อนวันจันทร์ เวลา สิบโมงเหมือนเดิมนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปประจำวันที่ สาม กันยาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ